ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนผมเนี่ยก็พาทุกคนนะครับ มาเล่นแบบ GEF นั่นเองครับทุกคนเนาะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยครับมันก็ เอาง่ายคือมันจะมีแบบนึงเนี่ยชื่อเจฟซึ่งทุกคนเนี่ยต้องระวังตัวด้วยนะครับทุกคนซึ่ง มันจะซ่อนอยู่ที่หนึ่งที่หนึ่งแหละทุกคนเราต้องตามหาของก่อนหรือเปล่า เพื่อมาเพิ่มพลังอ่ะ จะหยิบน้ำมาก่อนเลยดีกว่าทุกคนนี่ ห้องน้ำมันจะเป็นสำหรับเรามากๆในตอนนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราต้องมีไฟฉายติดตัวไว้ด้วยนะครับทุกคน จะลองเข้าบ้านนี้ซิบ้านนี้มีอะไรบ้าง โอเคมีของเราต้องการอยู่นะทุกคน โอเคประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยว ค่อยใช้แล้วกันเนาะ โอ้ ตอนมันมาเราค่อยใช้แล้วกัน เพราะว่าเราสามารถที่จะกำจัดมันได้ประมาณนี้ อันนี้คือ day one นะทุกคนคือเหมือนเราต้องกำจัดมันก่อนหรือเปล่า นั่นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวนะ ตายแล้วนี่ โอเค มันน่าจะเป็นเจ๊มาครับทุกคนเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไง ฮึบโอ้ยโอ้ยกูจะตายแล้ว อะไรเนี่ยเอาตายเหรอ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม คือ เราก็ยังมีของอยู่นะทุกคนแต่ว่าประเด็นคือน้ำมันหายไปเลยไง น้ำมันหายไปเลยอะแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย โอเคทุกคน ก่อนอื่นเราต้องไปตามหาน้ำกลับมาคืนมาก่อนเนาะ อุ้ยเจอมันอีกแล้ว ทุกคนมันมาอีกแล้วทุกคนมันมาอีกแล้วว้าย แหละตายเรียบร้อย เดี๋ยวลองเข้าบ้านนี้ซิว่าบ้านนี้มีอะไรบ้าง บ้านนี้มีอะไรบ้าง โอ้โหอย่างมืดอะคุณผู้ชมอย่างมืดเลย แต่รู้สึกเหมือนว่าจะไม่มีของก็ต้องการเนาะ เยี่ยมมากๆทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร The sun is setting บอกนะว่า มันจะมืดอะ ว่าไง ทุกคนเดี๋ยวนะ ได้เงินมาแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ น้ำมาทุกคนจำเป็นมากๆเลยเนาะ อะไรทำไมมันมีเสียงอะไรออกมาหรือเปล่า นี่ครับทุกคนคือตอนนี้คือมืดมากๆเลยเนาะคือเราต้องมีไฟฉายไว้ก่อนเว้ยเพื่อส่องทางดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหตายอย่างนี้เลยเหรอ โอเคทุกคนรู้สึกว่าเงินเราเนี่ยจะไม่หายเนาะแต่ว่าที่หายคือของต่างๆที่เราต้องการเนาะมันหายไปหมดเลยอะ แล้วดูสิคือมืดขนาดนี้เราจะ อยู่รอดไหมเนี่ย เฮ้ยเราไม่มีของอะไรจัดการเลยโอ้โห2ตัวเลยเหรอ2ตัวเลย มาทีเดียว2ตัว พระเจ้า โอ้โห โอเคครับทุกคนเราไปข้างล่างก่อนเนาะนี่เปิดประตูเลย ดูซิมีอะไรบ้าง มีอาหารนะทุกคนอาหารเนี่ยจำเป็นกับเรามากๆเลยเนาะ แต่ตอนนี้เราต้องการความสว่างก่อนครับทุกคนเพราะว่ามันไม่สว่างเลยไง แต่เรามีไฟฉายอยู่ทุกคนเราก็ต้องใช้ก่อนเพราะว่ามันจะได้แบบว่าเพิ่มความสว่างให้เราได้นะครับทุกคนเพิ่มความสว่างให้เราได้ใช่ โอเคทุกคนมีของเราต้องการตรงนี้เนาะโครบา ขวานนั่นแหละ แล้วก็อาหารนี่จะเบรกกับเรามากเลยเนาะ ก็ต้องมีติดตัวไว้อะ เพื่อให้เราเนี่ยอยู่รอดนั่นเอง มืดขนาดนี้ อันนี้ขอย้ำก่อนนะว่า เพิ่งมาเล่น ครั้งสองครั้งนะคุณผู้ชม แล้วก็แบบนั่นแหละเอาง่ายคือเล่นแทบไม่เป็นเลยนะ แต่รู้แค่ว่ามันจะไล่ล่าเราอะไรประมาณเนี้ยทุกคน ไม่เป็นไรแต่เรามีอาวุธอยู่เว้ยทุกคนอาวุธของเราน่าจะจัดการมันได้อยู่นะ เดี๋ยวมันต่อสู้กันเองเหรอหรือว่าไงเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว จัดการเองก็ได้ ฮึบเดี๋ยวนะใครอ๋อเพื่อนเรานะทุกคนคือเพื่อนเราก็จะมาร่วมสถานการณ์กับเราด้วยนะทุกคน หรือว่าเขาสร้างบ้านอยู่เองวะทุกคน ดูสิ เดย์2ครับทุกคนวันที่2นี่ขณะวันที่2แล้วมันยังไม่เช้าเลยครับทุกคนดูดิพระอาทิตย์ยังเห็นโผล่มาเลยอะ ยังมืดอยู่เลยอะคุณผู้ชม แสดงว่าถ้าเกิดเราอยู่กับเพื่อนเนี่ยเราจะมีโอกาสรอดใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนก็จะช่วยเราได้เนาะ งงอ่ะอ๋อเนี่ยมันเริ่มสว่างเหมือนเดิมแล้วครับทุกคนตอนนี้คือเริ่มสว่างแล้ว ฉันว่าแกเนี่ยควรที่จะขึ้นมากับฉันนะแล้วก็อยู่กับฉันไว้เพราะว่าฉันเนี่ย จะช่วยแกเอง แต่แกต้องช่วยฉันด้วยนะเพราะเกิดฉันเนี่ยตายเธอก็ต้อง ตายเหมือนกันนั่นแหละเพราะเธอเนี่ย คงไม่น่าจะรอด อย่าพูดอย่างนั้นสิฉันว่าฉันน่าจะช่วยเธอได้นะแต่ขอดูก่อนว่า พออะไรช่วยได้แต่เราก็มีขวานแต่เราก็มีที่งัดแล้วทุกคนที่งัดเนี่ยน่าจะช่วยเราได้อยู่กำจัดมันได้อยู่แล้ว โอเคเราไปหาของเพิ่มก่อนเนาะ ระหว่างนี้ก็ขอให้เพื่อนอย่าทิ้งเรากันแล้วกัน ไม่ใช่เพื่อนทิ้งเราล่ะ ฉันไม่ทิ้งแกหรอกนะ โอเคทุกคนนั่นไง เฮ้ยเฮ้ย เออตายไป เมื่อกี้เหมือนมีลูกกระตาขาวๆด้วยใช่ไหมทุกคนมันหลุดออกมา <laughs> ลูกกระตาขาวๆหลุดออกมา โอ้โห รู้สึกว่าเพื่อนของเราเนี่ยเลือดจะเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วนะทุกคน น่าจะไปโดนตัวนั้นกัดมาแต่ก็ยังรอดอยู่อะทุกคน เก่งจริงๆ โอเคเราไปหาของเพิ่มก่อนเนาะระหว่างนี้ แต่ยังไม่เจอของที่เราต้องการนะตอนนี้ บอกกันนะว่านี่เป็นการเล่นครั้งที่สอง แต่ นั่นแหละ เล่นครั้งที่สองก็หมายความว่าแบบจะเล่นเป็น ซะทีเดียวอะนะแต่รู้แค่ว่า หลักๆเลยคือต้องจัดการไอ้เจ้าเจฟมันให้ได้แค่นั้นแหละที่รู้อะนะ เพื่องั้นทุกคน รู้สึกว่าเราจะได้เพื่อนร่วมทีมใหม่อีกคนหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนั่นไงคนนั้นแหละมาฉันช่วยแกเองเรียบร้อยครับทุกคนเราได้เงินมาทั้งหมด7บาทอ้าวเพื่อนแย่งเราไป ฮ่าฮ่า ฉันไม่มีวันเป็นเพื่อนร่วมทีมกับแกง่ายง่ายหรอกนะ โอเคทุกคนทั้งระหว่างนี้เราก็มีเพื่อนร่วมทีมอยู่กันอีก2คนเฮ้ย3คนแล้ว พวกเราต้องอยู่กันเป็นทีมนะเป็นกลุ่มกันจะได้แบบว่ารอดและปลอดภัยมากขึ้นไงได้เลยนะทั้งคุณเลิฟฟี่คุณ โอเคครับทุกคน เราเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันเนาะถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็น่าจะปลอดภัยนะ แต่ดูแต่ละคนสิแต่ละคนคือแบบ เลือดเหลือน้อยมากเลยเนาะส่วนเราเนี่ยเลือดอยู่คนเดียวเพราะเราเนี่ยแทบไม่ได้โจมตีมันเลยเนาะเพราะเราแทบยังไม่เจอมันเลย เดี๋ยวเราไปหาตัวมันก่อนเผื่อว่า เราจะจัดการมันได้ทุกคนนี่ไง อยู่นี่ นี่โอ้โห ขอเงินได้ปะขอเงินขอเงิน โอ้โหได้เงินมา1 บาททุกคนเนี่ย1 บาทเท่าเดิมเลย ว่าแต่มัน เล่นยังไง ใครส่งข้ออ๋อนี่คนมันมีผูกข้อความ ให้คอร์สฉันมาคอร์สเหรอ โทษทีอันนี้มันไม่ใช่คอร์สนะทุกคนมันคือ crowbar หรือว่าที่งัดอะไรทุกคน แฉลงอะแฉลง ในบ้านนี้ก็ไม่มีสิ่งของที่เราต้องการเนาะ โอ้โห โอเคทุกคนเราก็ต้องตามเพื่อนของเราไป อุ้ย เก็บก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าวันที่2เองเนาะทุกคน ไม่มีอะไรที่เราต้องการเลยตอนนี้ ดู สงสัยเราคงต้อง แกแต่ฉันไม่เจอสิ่งของที่ฉันต้องการเลยนะใช่ฉันก็เหมือนกัน ฉันเนี่ยหามานานมากเลยเนี่ย มันกำลังจะมืดแล้วแกควรรีบเข้าบ้านโดยด่วนหรือหาที่ปลอดภัยโดยด่วนไม่งั้นแกคงไม่รอด เฮ้ยเดี๋ยวนะ จะฆ่ากันเองเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะฆ่ากันเองเหรอ ไม่ได้นะไม่ได้นะ โอเคครับทุกคน รู้สึกเหมือนว่าเราไม่เจอของเราต้องการแต่ว่า นั่นแหละทุกคน อันนี้ก็เป็น EP แรกของทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเนี่ย ใครอยากให้มี EP 2 บอกกันได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน